No ปรับปรุงมาเล่นยากแบบนี้แหละ No fake combo ไอ้น้องอย่าไปหาใช้ What? รอดเลย ควายเหรอ วัด พวกนี้ก็ไม่ได้ ซื้อเพราะคอมโบเลย มา ต้องไปใช้เนาะ ไม่ใช่เลยน้อง รู้สึกว่าแบบ คอมโบขี้โม้ นี่คือหน้าโง่ What the จะบอกว่าเจอ ไม่เกิด ที่นี่ไม่มีการเรียน ไม่มีการเรียนหรอกแต่ที่นี่มีการก๊อปปี้ มันก๊อปปี้มาหมดแล้วใช่ไหมกาโร่ โหบางอันอะสามารถแบบแพ้ได้ง่ายๆ มันก็ ไม่ ไป วัด ไม่ผมจะสร้างอุโมงค์ เฮ้ยไป วัด ที่ในแหกก็คือเว้ย มาดาดิ ไม่รอดคนเดียว นี่คือ อันนั้นก็เป็นภาพลวงตานะครับ ส่วนในภาพเมื่อกี้ อันนี้ก็ภาพลวงตาครับ นี่ก็ภาพลวงตาครับ อันนี้คือภาพลวงตาแท้100%ครับ อันนี้ไม่ได้เป็นภาพลวงตาครับคือผมก็แบบ เช็ดเลือดที่พื้น ภาพลวงตาครับ ก็ มันเป็นตัดต่อแบบนี้ครับอันนี้คือตัดต่อนะครับไม่ใช่ คือตัดต่อนะครับ นี่ครับนี่ตัดต่อไม่ใช่ จะแบบมาเป็นภาพ อันนี้คือเป็นภาพลวงตาแบบ ลวงตา อุ้ย คือภาพลวง ภาพผมไม่ใช่มันคือภาพลวงตาครับ รอด เสียงเมื่อกี้ก็เป็นเสียงตัดต่อกล้องมือถือครับ What? ฮะ What the fuck? ยิงทำไร เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวอย่าไปหาเล่นเกินนะครับ ไม่ ผมไม่ได้ยิง ฟังไม่เป็นครับ ผมไม่ได้ยิง ไม่ได้ยิง ไม่ได้ยิง ว้าย ผมไม่ได้คอมโบนี้ ผมเนี่ยคอมโบ คอมโบแล้วนะครับ นี่เป็นไงล่ะ ต่อย กาตีดูนี่ นี่กันเลย นี่กันเลย นี่กัน นี่กันเลย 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 โนไฟ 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 ใช่ ตีตีตาตีตีตา นี่คอมโบ ชอบผมความ ช่วงนี้เอาเกมไปอยู่ครับ ช่วงนี้เอาโก ไปใช้กอโกโก้ ไม่เอาโกโร่ละ ไม่เอาโปโกโร่แล้วนะ น่าเบื่อไอ้โปโกโร่ 4 ตก 2 ส่วน 2 ต่อ 5 ส่วน มันแบบเป็นตัวส่วน 2 ส่วน 2 ส่วนแบบส่วน 8 ถ้าเป็นเซิร์ฟหลักอะ ส่วน 2 ส่วน 7 ผมเนี่ยใช้เนี่ยง่ายอย่างเดียว โอ้ ไอ้ห่านี่ก็น่าเบื่อเหมือนเดิมไอ้ อีหมัดแดงอะหมัดแดงน่าเบื่อ อยากลองใช้กระบองไอ้เนี่ย ดาบเหล็ก เออใช่มันคือดาบ อ่ะไม่ใช่ดาบเหรอกระบอง เฮ้ยเกมโง่ปะเนี่ย หรือว่าอันนี้คือดาบเอออันนี้อาจจะเป็นกระบองไฟก็ได้ มันสู้ได้ด้วยเหรอ ฉันจะลองใช้ตัวนี้ดูโอเคเอ้ยไง What the fuck? มันหวดยังไงเหรอถามได้ มึงก็ไปสอนวิธีอัปเปอร์คัต ฟาดอากาศ รู้จักมันมาก่อนวะ มึงฟาดอะไร นี่แน่ โจ โอ้ ท่าอะไรท่า เปลี่ยนมากเลยนะ ที่เปลี่ยนเหรอ มันก็คือแบบ มีท่าที่สามโคตรเท่เลย แล้วท่าเสียงนี่นะมันจะเป็น มันจะแบบ เท่เลย น่าจะเป็นท่าสอง โอ้ยสองเลย มึงหยุดกลัวแล้วมาให้กูเล่นเลย